รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยร่วมสนับสนุนโดยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารอมสิน สวัสดีครับคุณูชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดรสุรชัยสีรไกรซึ่งมีความเชี่ยวชาญรอบรู้ในเรื่องของรัฐศาสตร์วันนี้เราจะหยิบยกประเด็นเพราะเราพูดกันหนาหูเลยว่า geopolitics หรือภูมิรัฐศาสตร์นั้นมันมีปัญหาส่งผลกับชาวโลกอย่างไรวันนี้เราไปเจาะลึกเรื่องนี้ว่า จริงๆแล้วเนื้อแท้ภูมิรัฐศา,ศาสตร์หรือ geo-politics นั้นต้องรู้อะไรมีความรู้อะไรที่ควรต้องได้รับต้องเข้าใจสักครู่กลับมาครับ ช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สุรชัยสีไกรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ร่วมรายการอาจารย์ครับในฐานะ regular commentator ของเราบุญตามลูกวิอาสังครผมต้องเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งว่าเอาละโดยทั่วไป in general เนี่ยเราเข้าใจและว่า geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์มันมียังไงแต่ว่ามันมีทฤษฎีอะไรที่เราควรจะเรียนรู้และลึกซึ้งและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าทุกวันนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เชิญอาจารย์ครับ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  อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับความสําคัญของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมีการพูดมานานแล้วนะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบันนะครับประเด็กแล้วก็นักวิชาการที่เราจะต้องพูดถึงนะฮะที่โด่งดังนะฮะอย่างน้อยๆนะฮะในเชิงทฤษฎีเนี่ยก็มีสองท่านท่านแรกคือท่านเซอร์ฮาร์ฟฟอร์ดแม็คินเดอร์ ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วง1861ถึง1947ท่านพูดเนี้นะครับท่านได้กล่าวว่านะครับมนุษย์นะครับไม่ใช่ครับเป็นผู้ริเริ่มนะครับแต่ว่าธรรมชาตินี่แหละนะครับมีบทบาทสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ท่านจะนะฮะท่านพูดประโยคที่สองตามมาก็คือว่าธรรมชาติเนี่ยที่ว่ามีมีบทบาทสำคัญมากที่สุดเลยก็เพราะว่า เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์นะธรรมชาติพูดง่ายๆก็คือน,นะครับนะธรรมชาติเนี่ยนะครับโดยพ่อภูมิรรัฐศาสตร์ว่าคุณอยู่ใต้บกคุณอยู่ในทะเลคุณเป็นเกาะหรือคุณมีมพื้นที่มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะอันนี้แหละครับมีบทบาทในการกําหนดนะฮะ พฤติกรรมของมนุษย์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือนโยบายต่างประเทศอของของประเทศเนี่ยนะครับซึ่งเพราะฉชนนั้นก็ถือว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นนักชาการที่โด่งดังที่สุดที่ได้รับการกล่าวอ้างาส่วนท่านาที่สองนะครับซึ่งมีชีวิตต่อมานะครับแล้วก็ได้พูดนะฮะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือ,อ,อท่านนิโคลัสเจสปปกมันนะครับ ได้พูดไว้นะครับในปี1944นะฮะว่าภูมิศาสตร์เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สุดในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของรัฐเพราะมันเป็นปัจจัยที่ถาวรที่สุดนะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะประเทศเนี่ยนะฮะจะถูกจำกัดมุที่ชัยภูมิและสิ่งรอบด้านใช่หรือว่าเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆข้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะจําเป็นต้องรู้นะฮะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สําคัญเพราะหลายคนอาจจะถามว่าเออเราเราเราที่พูดถึงว่าความสําคัญของภูมิศาสตร์เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะโดยทั่วไปก็อาทิตย์ก็จะอธิบายว่าภูมิศาสตร์น่ยมันหมายถึงนะฮะสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศเป็นภูเขาเป็นทะเลเป็นเกาะเป็นอะไร,ร,รแล้วก็หมายถึงระยะทางนะครับหมายถึง สภาพอากาศนะทั้งหมดเนี่ยนะฮะของรัฐเนี่ยซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อมนุษย์ในประเทศนั้นๆยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยเอเทนเนี่ยก็เป็นมหาอำนาจทางทะเลนะฮะสปาตาเป็นมหาอำนาจทางบกนะครับแล้วก็อังกฤษเนี่ยนะฮะที่เคยยิ่งใหญ่มาเนี่ยนะครับก็ประเทศเป็นเกาะเพราะฉะนั้นก็มีมหาอำนาจก็คือสามารถยึดนะครองนะฮะประเทศต่างๆที่ ท,ที่เลือไป,อไปถึงนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยร,รัสเซียหรือเยอรมันมนะเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกล้อมรอบโดยศัตรูหมดทางบดนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าผู้นําของรัสเซียในอดีตตลอดเวลาพยายามจะหาทางออกว่าทำไงถึงจะได้แหกนะฮะวงล้อมของศัตรูนี่ออกไปได้แล้วโดยเฉพาะถ้าผู้นําของเยอรมันที่มีความ อ,อานาจมากนะฮะมีความทะเยอทะยานมากเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะไปตีรัสเซียนะฮะรัสเซียเพราะเราจะเห็นนะครับสงคารามโลกครั้งที่หนึ่งนะวิลเลียมไกเซอร์ก็ไปตีรัสเซียสงคารามโลกครั้งที่สองฮิตเลอร์ก็ต้องไปตีรัสเซียแล้วทั้งสองคนเนี่ยไปทางไหนรู้ไหมครับต้องผ่านยูเครนเพราะเมื่อก่อนออยูเป็นของประเทศของรัสเซียมาก่อนแล้วทําไมต้องเป็นยูเครนเลยก็เพราะว่าถ้าเราดูแผนที่นะครับ ยูเครนเนี่ยนะเป็นพื้นตอนถ้าพูดตอนนี้นะยูเครนเนี่ยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะและอยู่ทางกอบกลางทวีปแล้วก็เป็นประเทศที่ว่านโปเลียนไปตีรัสเซียก็ต้องผ่านยูเครนเพราะยูเครนเนี่ยเป็นพื้นที่ราบทั้งบนทั้งใต้และเป็นพื้นที่ที่เชื่อมกับตะวันตกเชื่อมไปถึงรัสเซียง่ายที่สุดต้องผ่านยูเครนคือผ่านโปแลนด์ไปยูเครนแล้วก็ไปเข้ารัสเซียถึงรัสเซียถึงวอสโคได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จึงเป็นนะฮะคนที่เรียนประวัติศาสตร์หรือผู้นาของของรัเสเซียทุกคนจนิ่จึงจับจ,จ,จึงจึงให้ความ,มสําคัญว่ายูเครนเนี่ยนะทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่าศัตรูในอดีตเนี่ยจะตีรัเสเซียต้องผ่านยูเครนมาทั้งสิน้นนะครับเป็นกัรชน,นมันไม่ใช่เป็นรัฐก,กันชนมันเป็นรัฐที่ล่อแหลมที่สุดนะฮะล่อแหลมที่สุดเพราะมันเป็นช่องว่างที่ล่อแหลมที่สุดเพราะว่าถ้าจะไปทางเหนือหรือทางใต้เนี่ยทางใต้คุณต้องตมาทางทะเลดําทางเหนือคุณก็ต้องผ่าน มีภูเขามีอะไรต่างๆเยอะแยะเข้าทางยูเครนเนี่ยสะดที่สุดเป็นที่หลันะเพราะฉะนั้นก็เชื่อมใกล้ที่สุดกับตะวันตกด้วยใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเเโปแลนด์แล้วก็เป็นเยอรมนีใช่ใช่ฮะนักทฤษฎีรัฐศาสตร์อย่างแมคกินเดอร์เนี่ยนะครับได้ได้วางทฤษฎีหรือพูดชัดเจนเลยนะครับว่าแล้วถ้าคุณบอกว่าภูมิศาสตร์ที่สาคัญเนี่ยแล้วตกไหนที่สําคัญที่สุดนะฮะแมคกินเดอร์เนี่ยครับก็พูดถึงว่า ดินแดนภูมิศาสตร์ที่สําคัญที่สุดก็คือดินแดนที่เราเรียกว่ายุโรปหรือเอเชียรวมกันยุเรเยนะเขาบอกว่านี่คือดินแดนที่เป็นพิวอตแอเรียหรือดินแดนที่เป็นหัวใจของโลกนะฮะเพราะว่าแมคกคินเดอร์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าประเทศไหนหรือใครเนี่ยยึดดินแดนยุเรยได้นะฮะคนนั้นจะยึดนะฮะเอเชียยุโรปทั้งหมดได้นะฮะแล้วถ้ายึดได้นะครับ คุณจะเป็นเจ้าโลกะนะฮะ,ฮะคำกล่าวอ้างที่โด่งดังที่สุดของแมคคินเดอร์นะครับ,รบที่ที่นักเรียนจะต้องอ้างกันอยู่เสมอเลยท่านพูดว่านะใครก็ตามนะครับถ้าปกครองยุโรปตวนออกจะมีอำนาจเหนือดินแดนที่เขาเรียกว่าหัวใจฮาร์แรดแลนและใครก็ตามที่ปกครองสามารถปกครองดินแดนที่เรียกว่าฮาร์ดแลนดหรือหัวใจของโลกเนี่ยนะครับ ะะก็จะมีอํานาจเหนือเกาะโลกเกาะโลกก็คือยุโรปเอเชียก็คือย e e <uras> ุเรเียเนี่ยยูเรเียแล้็ใครก็ตามที่ปกครองเกาะโลกคนนั้นนะครับจะปกครองโลกนี่ครับสามประโยคที่ขึ้นชื่อของแมคคิตเตอร์โอนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยากจะเสนอคาถาชีวิตง่ายๆครับลืมอดีตจะลดปัญหาในอนาคตท่านผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าโลกเราวันนี้ที่มีปัญหาอยู่กันทุกวันนี้เป็นเพราะมนุษย์ไม่ยอมลืมอดีตอดีตไม่ว่าจะเป็นของตัวเอง ครอบครัวชนชาติบรรพบุพร,บรุษถ้าเกิดเรายึดติดกับอดีตปัญหาก็จะไม่หมดไปปัญหาในปัจจุบันหรือปัญหาในอนาคตนั้นล้วนแต่เกิดจากการที่เราเป็นคนยึดติดผูกติดกับอดีตนั่นเองท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าถ้าเรานั้นวันนี้ถ้าเราจะบอกบอกว่า เรา forget and forgive ก็คือหมายความว่าลืมไม่นึกถึงมันแล้วก็ forgive ก็คืออโหสิกรรมให้กันแล้วปัญหาในอนาคตก็จะน้อยลงวันนี้มีปัญหาลบกันในตะวันออกกลางนะครับลบกันในที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ลองกลับไปดูนะครับเบื้องหลังของที่มาของการ ลบกันต่อสู้กันนั้นล้วนแต่มีเรื่องในอนดีตทั้งสิ้นถ้าเกิดว่าอดีตของเรานั้นเราลืมมันไม่เก็บนะครับไม่ใส่ใจมันนะครับอโหสิกรรมให้มันทุกท่านเชื่อไหมครับว่าจิตใจเราก็จะสบายความบาดหมางความคับแค้นก็จะน้อยสิ่งเหล่านั้นนะครับจะทำให้เรานั้นสบายใจ แล้วเมื่อเราสบายใจเราก็จะมีความสุขเมื่อเรามีความสุขเราก็จะไม่เป็นคนสร้างปัญหาผมนั้นเป็นคนที่ไม่เอาอดีตนะครับมาเป็นเงื่อนไขมาเป็นความจำผมพยายามลืมผมพยายามที่จะ forget and forgive นะครับฉะนั้นการที่เราอยู่กับปัจจุบันที่กำลังเดินไปสู่อนาคตนั้น ย่อมจะมีความสดใสมีความสุขมีความเชื่อมั่นว่าเรานั้นจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่คิดถึงปัญหาในอดีตแล้วผมก็เชื่อนะครับว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้นั้นถ้าเกิดไม่ยึดติดกับอดีตไม่เอาปัญหาในอดีตมาเป็นที่ตั้งลืมมันทั้งหมดเลยแล้วมุ่งหน้าเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว โลกทั้งโลกนะครับสังคมทั้งสังคมก็จะมีแต่สันติภาพสังคมทั้งสังคมก็จะมีแต่ความสุขแล้วเมื่อมีความสุขใครจะได้ก็คือตัวเราล่ะครับคนที่จะได้ประโยชน์ที่สุดก็คือตัวเราฉะนั้นหลายๆคนนั้นเข้าวัดเข้าวาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะหาความสงบสุขแต่ถ้าความสงบสุขอันนั้น นะครับจะเกิดขึ้นได้อย่างไรในเมื่อใจของเรานั้นยังมีอดีตที่เรายังคับแค้นที่เรายังเป็นทุกข์นั่นเองขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับเพราะฉะนนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือยูเรเชียซึ่งเราอาจจะเห็นนะฮะในในภาพนี้นะครับ,รบในภาพนี้คือยุโรปกับเอเชีย Uh huh. แล้วดินแดนขอบนอกนี่เป็นดินแดนรอ,อบนอก uh huh. นะครับ uh huh. เพราะฉะนั้นเนี่ย uh huh. นะครับความสําคัญของอันนี้จึงมีมีบทบาทมีที่พ uh huh. ลมากต่อนักการเมืองทั้งในยุโรปนะฮะโดยพวกต่อฝรั่งเศสแล้วก็ต่อเยอรมันเพราะเราเห็นว่าในสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2องเนี่ยนะครับเราเยอรมันเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็คือนโปเลียน uh huh. ตีรัสเซียก็ต้องผ่านทางยูเครน uh huh. นะฮะเยอรมันนะฮะเนืองาความลูขั้นที่หนึ่งจะตีรัสเซียก็ต้องผ่านโปแลนด์แล้วก็มาหายูเครนเลยว่าชัดเจนชัดเจนคือปัญหาภูมิรัศาสตร์มันชี้ชัดเลยว่ามันเป็นทางที่สะดวกที่สุดที่ยุโรปจะเข้าตีว่าไงหรือใครก็ได้ที่เข้าตีต้องมาทางนี้ที่เหลือเป็นภูเขาเป็นอะไรที่ ยากลำบากใช่เพราะยันลักษณะและการรักซีนี่ค่อนข้างจะหนาวจัดจริงๆใช่ทั้งเหนือนี่หนาวจัดเพราะนั้นจะเดินทัพเดินอะไรนี่โอ้โหเป็นเรื่องมกมัยก่อนนี่เป็นองเบียงอาหารอะไรๆในลำบากเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาช่องที่มันเดินได้สะดวกที่สุดนะฮะก็คือเนี่ยแหละครับทางผ่านทางยูเครนนี่คือว่ายูเครนทําไมถึงมีความสําคัญและเป็นหัวใจของยุโรปด้วยมันเป็นคืออย่างนี้มันเป็นหัวใจว่าเป็นดินแดนที่เป็นหัวใจของโลกเขาเรียกว่าฮาร์ดแลนดเพราะใครก็ตาม ถ้ายึดดินแดนฮาร์ดแลนด์ตรงนี้ได้คุณจะเป็นเจ้าโลกคือยุโรยุโรเเชียได้ยุโรปทั้งเอเชียด้วยกันคือยุโรปกับเอเชียนะฮะมาถึงดินแดนนะฮะยุโรปเอเชียที่ต่อกันเนี่ยนะครับส่วนส่วนตนบนเพราะว่าดินแดนเหล่านี้คุณจะเห็นว่าเป็นแดนที่อุดมสมบูรณ์นะฮะอะไรตาอะไรเนี่ยถ้าคุณยึดได้นะครับคุณจะของโลกเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นนะว่าในอดีตนะครับนโปเลียนเยอรมันฮิตเลอร์อะไรเนี่ย ต่างพยายามที่จะยึดยูเรเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งในปัจจุบันเอาละครับเราเห็นว่าแนวคิดเนี่ยนะครับมันยังคงทันสมัยตลอดมาเพราะว่าเราก็จะเห็นนะครับว่านักวิชาการรุ่นใหม่ของสหรัฐคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับนั่นก็คือท่านอาจารย์เบสิสกี้นะครับ,รบซึ่งท่านเคยเป็นที่ปรึกษาของสภาความมั่นคงศสตบของสหรัฐในช่วงปี1 9 7 7ึง8 1ครับ ท่านก็ตั้งข้อสังเกตเลยนะครับว่าถ้าปราศจากยูเครนแล้วรัสเซียจะยุติการเป็นมหาอำนาจในยูเรเซียเห็นไหมถ้ารัสเซียไม่มียูเครนนะเพราะเราเห็นว่าเบสกินนี่เป็นนักวิชาการอเมริกันนะก็เป็นศัตรูกับรัสเซียเพียะกันกลเลยท่านเลยบอกว่าถ้าใครไปยึดยูเรเซียถ้าถ้ารัสเซียไม่มียูไม่มียูเครนเนี่ยรัสเซียก็จบแค่แบบเหมือนกับคนที่ ไม่มีแขนมีขาไปเลยใช่ครับนะฮะคุณคุณคุณจะเป็นหมาำนาดไม่ได้เพราะนั้นถึงถึงรัเซีถึงยอมไม่ได้ที่สหรัฐจะเข้าไปบิดบัทเรื่องเอายูเครนเข้าไปอยู่เป็นเนโตใช่ใเรียกว่าเป็นอันนี้สําคัญที่สุดเหมือนกับตีกรอบล้อมเลยครับเชิญต่อครับแล้วก็เราจะเห็นนะพราะไอ้เดืนแนวคิดแบบนี้ที่มามีมาตั้งแต่โติศา์นะครับ เกือบ200ปีเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีอนต่อแนวคิดต่อผู้นําปูตินของรัสเซียเนี่ยมากเลยเพื่อเราจะเห็นว่าปูตินเนี่ยนะฮะก็ก็เชื่อ100%เซนะฮะเหมือนกับผู้นําของยุโรปหลายๆประเทศว่าถ้าคุณเป็นว่าคุณเนี่ยจะต้องรักษาเนี่ยยูเคนเนี่ยให้ได้เพื่อเราก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับยูเครนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย แต่ว่ามันแตกเป็น,นเครือสภาพสวีท์อยู่ตอนนั้นใช่นะ,ะมันแตกออกไปในปี1991นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าจะแตกไปแล้วเนี่ยนะครับในอดีตถ้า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 ,ถายูเครนเนี่ยมีผู้นำที่ที่เราเรียกว่าสับสนุนรัสเซียอันนี้ก็จะทำให้รัสเซียเนี่ยนะฮะมีความอุ่นใจนะครับแต่เมื่อใดก็ตามถ้าผู้นำของยูเครนเนี่ยหันไปหานาโต้ศัตรูของรัสเซียรัสเซียยอมไม่ได้เด็ดขาดนะครับ น,นี่คือเราพูดให้เข้าใจภาพที่จําเป็นนะครับว่าทําไมทั้งสองฝ่ายนี่ต่างฝ่ายต่างออมชอมไม่ได้ยอมไม่ได้แต่ท้ายสุดเนี่ยการเจรจาเริ่มจะเรื่องของการที่จะเป็นนทเทลที่เป็นกลางแล้วที่ที่จะไม่ยอมให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเนโตอันนี้ก็จะทำให้สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีครับเจญต่อครับอาจารย์ครับแต่ก่อนจะถึงประเด็นนั้นนะครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับนะฮะ ส่วนที่สําคัญอีกส่วนหนึ่งของยูเครนนะฮะก็คือคาบสมุทรไครเมียอ๋อไครเมียซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเป็นของรัสเซียนะครับแต่ว่ารัสเซียเนี่ยเมื่อแบ่งยกไปให้ไปให้กับยูเครนประเท่แต่พระเทพุ่งมาถึงยุคปูตินเนี่ยนะก็เริ่มไม่ไว้ใจนะฮะนาโตนะฮะไม่ไว้ใจยูเครนเพราะอะไรประเด็นก็คือว่า เมื่อสหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายไปเพราะว่าเศรษฐกิจใช้ไม่ได้พังยับเยินในปี1991นะครับยูเคเนก็ไปอิสระนะครับสมัยกอปชอแล้วก็เป็นเยลซิ้นครับประเด็นคืออะไรเมื่อโซเวียตล่มเราจะเหว่าก่อนก่อนก่อนที่โซเวียตล่มสลายเนี่ยเราจะเห็นว่าฝ่ายฝ่ายตะวันตกเนี่ยนะคือฝ่ายนาโตอเมริกายุโรปเนี่ย ก็ตั้งองค์การนาโต้ขึ้นมาเพื่อที่จะต่อต้านแข่งกับรัสเซียซึ่งรัสเซียก็มีองค์การความร่วมมือคือวอร์ซอแพก็ควือวอ์แพแต่ที่ประเด็นก็คือว่าเมื่อโซเวียตเนี่ยล่มสลายแตกกระจายไปเนี่ยนะครับในปีหนึ่งวอร์ซอแพรก็ล่มสลายไปด้วยแต่นาโต้ทำมามยังอยู่ในเมื่อรัสเซียไม่ได้เป็นศัตรูอีกแล้วแต่นาโต้มีไว้ทำไมนี่คือคำถามของปูติน นะเนเราไม่ได้เป็นศัตรูคุณแล้วแล้วเราก็ไม่มีกําลังที่จะไปบุกนาโต้เข้าใจยังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เนโตก็ต้องรู้ว่าตอบคำถามสหรัฐก็คือพี่ใหญ่ของเนโตอันนี้ก็ก็เป็นประเด็นที่ต้องต้องทาความเข้าใจให้เกิดขึ้นคพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่คาใจกันอยู่อย่างนี้ล้นะครับประเด็นของภูมิรศาสตร์อันนี้เนี่ยมิหน่าล่ะผมจึงเห็นว่าเวลาเขาดู นโยบายต่างประเทศเพราะเจ้าตัวภูมิรัศน์เป็นตัวที่กําหนดนโยบายต่างประเทศของประเทศอั้นที่สำคัญอันหนึ่งที่คุณละเนื่องจากสภาพภูมิประเทศล้อมรอบเนี่ยนะครับใช่ครับอแล้วเขาถึงต้องดูตัวเวลาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเขาให้ควาสำคัญกับผู้นําประเทศคือเบอร์หนึ่งตัวประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศสองอันเนี่ยเขาจะ ต้องดูควบคู่กันดูนโยบายนโยบายอันนี้สองขั้นเขราเจ้าต้องยึดไปพวกนี้ในนั้นอันนี้คือถือเป็นเป็นการเชื่อมต่อที่ให้คุณชนได้เห็นภาพชัดเจนนะครับวันนี้ต้องกล่าวคุณท่านอาจารย์สุไชยจันทร์สุขท่านผู้ชมครับนี่คือความสําคัญคุณค่าที่เรียนรู้ภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics อย่างลึกซึ้งและด้วยความเข้าใจวันนี้ดีใจมากที่อาจารย์สุชัยมาชี้ชัดลงไปว่า ภูมิรัฐศาสตร์สำคัญชนาไหนนะครับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับดูย้อนหลังได้ที่ merit tv fanpage นะครับ m e r i t วั r สเป a ทีวีท่านจะได้ดูทุกตอนที่เป็นสาระเป็นประโยชน์และมีคุณค่าแก่การจดจำครับช่วงหน้าพระอาจารย์วัววัชระวิทีรอท่านอยู่ในช่วงของมุลต่มธรรมวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในโลกยุคโลกาภิวัตน์ลักษณะอย่างหนึ่งของโลกยุคโลกาภิวัตน์ก็คือความเจริญของเทคโนโลยีต่างๆมากมายสุดยอดเทคโนโลยีอย่างหนึ่งก็คือโซเชียลมีเดียที่เรารู้จักกันในนามของ Facebook หรือแอปพลิเคชันต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube Google World Wide Web ระบบอินเทอร์เน็ตประดามีที่ทำให้ชีวิตของเรานั้น เข้าถึงข่าวสารข้อมูลได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกคนทุกแห่งและทุกเวลาที่เราต้องการเมื่อเทคโนโลยีเจริญมาถึงขั้นนี้สิ่งหนึ่งซึ่งควรพัฒนาให้เจริญคว่คู่กันไปก็คือสติและปัญญาเพราะอะไรก็เพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะนําเอาขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารก็ดีหรือข่าวสารข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงก็ดีไหลผ่านมาหาชีวิตเราทุกวันถ้าเราขาดสติในการบริโภคสื่อ ขาดปัญญาในการใช้วิจารณญาณในแต่ละวันแต่ละวันเราจะถูกปั่นหัวด้วยน้ำป่าแห่งขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารที่ไหลามาหาเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไหลามาทุกต้นชั่วโมองไหลามาทุกวินาทีเปิดเมื่อไหร่ก็เจอเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตท่ามกลางข้อมูลข่าวสารมหาสารเช่นนี้สติและปัญญาจึงจําเป็นมากดังนั้นจึงอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าอย่าเชื่อ ในทุกๆข้อมูลทุกๆข่าวสารทุกๆรูปภาพทุกๆถ้อยคำที่มีคนตัดต่อที่มีคนส่งมาถึงเราถ้าเราด่วนเชื่อด่วนตัดสินอะไรง่ายๆเราจะกลายเป็นทาสของข้อมูลข่าวสารไปโดยไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวพูดสั้นๆอีกอย่างหนึ่งว่าขอให้เราทั้งหลายรู้จักใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยภูมิปัญญาขั้นสูงคือมีสติในการบริโภคสื่อ อย่าใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยภูมิปัญญาขั้นต่ำคือเชื่อไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง